สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับปัญหาของเลขศูนย์นะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับว่าทำไมเขาถึงกำหนดให้ศูนย์เนี่ยไม่สามารถเป็นตัวหารหรือไม่สามารถเป็นตัวส่วนของเศษส่วนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน จากนิยามของการหารลงตัวนะครับเขากำหนดไว้ว่ากำหนดให้ เอ บี เป็นจำนวนเต็มใดๆโดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับนี่คือส่วนแรกส่วนที่สอง b หาร a ลงตัวก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ บี เอ็น นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะครับกำหนดตัวละครนะครับก็คือมี a กับ b นะครับสองตัวเป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับหมายความว่า a กับ b เนี่ยจะเป็นได้สามลักษณะครับคือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและจำนวนเต็มศูนย์นะครับแต่นะครับเขากำหนดเพิ่มเติมมาว่า b นะครับไม่สามารถเป็นศูนย์ได้นะครับต่อมาในส่วนที่สองนะครับ เขากล่าวไว้ว่านะครับ b หาร a ลงตัว b หาร a นะครับหมายความว่า a หารด้วย b นะครับถ้าเราใช้สัญลักษณ์การหารหรือถ้าเราใช้เศษส่วนนะครับ b หาร a หมายความว่าเศษ a ส่วน b นะครับการหารลงตัวนะครับแปลว่าผลลัพธ์นั้นนะครับจะต้องมีคำตอบเพียงค่าเดียวนะครับแล้วก็อาจจะกำหนดให้ผลลัพธ์จากการหารนะครับมีค่าเท่ากับ n ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับตัวนิยามเขากำหนดว่านะครับถ้าเราเขียนในรูปของการหารนะครับหารลงตัวได้เราจะสามารถนะครับเขียนมันให้อยู่ในรูปของผลคูณได้เช่นกันนะครับก็คือ a จะเท่ากับ b คูณ n นั่นเองนะครับโอเคจากนิยามตรงนี้นะครับเราสรุปได้สองส่วนสำคัญนั่นก็คือ ab เป็นจำนวนเต็มแต่ว่า b ไม่เท่ากับศูนย์นี่คือส่วนแรกต่อมาอีกส่วนหนึ่งครับถ้า b หาร a ลงตัวนะครับผลลัพธ์จะต้องมีเพียงคำตอบเดียวและสามารถเขียนให้มันอยู่ในรูปของผลคูณได้ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างเป็นตัวเลขกันนะครับถ้ากำหนดให้ ลบแปด ส่วนสองนะครับมีผลลัพธ์เท่ากับ ลบสี่นะครับอันนี้ข้อความนี้เป็นจริงนะแล้ว เขาบอกว่านะครับมันจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณได้นะครับแล้วนะครับลบแปดเท่ากับ ลบสี่ คูณด้วยสองนะครับจริงหรือไม่นะครับลองเช็คดูนะครับ ลบสี่คูณด้วยสองนะครับก็มีผลลัพธ์เท่ากับลบแปดนะครับซึ่งเราพบว่านะครับข้อความนี้เป็นจริงนะครับ จากนิยามนะครับจะเห็นว่าตัวนิยามเนี่ยเขากำหนดให้ b ไม่เท่ากับศูนย์นะครับซึ่ง b มันก็คือตัวหารหรือก็คือตัวส่วนของเศษส่วนนั่นเองนะครับคราวนี้คำถามของเราคือทำไม b ถึงเท่ากับศูนย์ไม่ได้นะครับถ้านะครับเรากำหนดให้ b มันเท่ากับศูนย์แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับคราวนี้นะครับจาก ตัวกำหนดนะครับของนิยามมันมี a กับ b ใช่ไหมเราก็ต้องกำหนดค่าของ a ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ห้ามนะครับว่า a ไม่สามารถเป็นเลขอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ a จะเป็นได้นะครับเป็นได้สองแบบนะครับกรณีแรกคือ a เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับศูนย์นะครับก็คือเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ a อาจจะเท่ากับศูนย์ก็ได้นะครับนั่นก็คือ a อาจจะเป็นจำนวนเต็มศูนย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การพิสูจน์ของเรานะครับจะถูกแยกย่อยออกเป็นสองกรณี มากันที่กรณีที่หนึ่งนะครับ b เท่ากับศูนย์และ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับจากนิยามนะครับถ้า a ส่วน b นะครับเท่ากับ n นะครับก็คือมีผลลัพธ์จากการหารนะครับ แล้ว a นะครับย่อมเท่ากับ n คูณด้วย b นะครับอันนี้คือตัวนิยามของมันนะครับจากนั้นแล้วก็แทนค่าลงไปครับ จะได้นะครับ a เราไม่ทราบว่าเป็นเลขอะไรแต่ว่า a ไม่ใช่ศูนย์แน่ๆนะครับเราก็เขียน a ไว้ก่อนนะครับ a ส่วนศูนย์นะครับเท่ากับ n นะครับอ่ะแล้วนะครับเขียนในรูปของผลคูณครับจะได้ a เท่ากับ n คูณด้วยศูนย์นะครับ อ่ะ n คูณด้วยศูนย์นะครับก็จะให้ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์เสมอใช่ไหมครับจะได้เป็น a เท่ากับศูนย์ นะครับคราวนี้นะครับสังเกตเห็นข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างไหมครับเราจะเห็นว่านะครับ ในตอนแรกนะครับ เรากำหนดให้ a ไม่เท่ากับศูนย์แต่พอเรามาพิสูจน์แล้วนะครับเราพบว่าสุดท้ายคำตอบของ a นั้นกลับเท่ากับศูนย์นะครับเราก็จะพบนะครับข้อขัดแย้งนะครับของกรณีที่หนึ่งนะครับนี่ตรงนี้นะครับมันขัดแย้งกัน ถ้ามันขัดแย้งกันหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า กรณีที่เรากำลังจะพิสูจน์อยู่นี้นะครับมันเป็นเท็จนั่นเองนะครับนั่นคือเป็นไปไม่ได้นะครับประมาณนี้ ต่อที่กรณีที่สองนะครับ กรณีนี้นะครับทั้ง A และ B นะครับเป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับดังนั้นเนี่ยตอนแทนค่านะครับก็จะได้ ศูนย์ส่วนศูนย์ เท่ากับ n นะครับแล้วนะครับเขียนในรูปของผลคูณนะครับจะได้เป็นศูนย์เท่ากับ n คูณด้วยศูนย์นะครับก็ n คูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์นะเนาะก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับถ้ามองเผินๆนะครับแต่นะครับจะให้โฟกัสที่ค่า n นะครับลองสังเกตที่ค่า n นะครับตัวนี้ ค่า n ตัวนี้นะครับมันคือผลหารมันคือผลลัพธ์จากการหารศูนย์ด้วยศูนย์ใช่ไหมคือถ้ามันหารลงตัวเนี่ยผลลัพธ์ของมันเนี่ยควรที่จะมีคำตอบเพียงค่าเดียวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกก่อนครับว่าค่า n เนี่ยมันต้องมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะครับอ่าเขียนบอกไว้ก่อนตรงนี้ แต่ว่านะครับถ้าเราสังเกตนะครับค่า n ที่ปรากฏขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็น n คูณศูนย์นะครับ n คูณศูนย์เนี่ย มีผลลัพธ์เท่ากับศูนย์นะครับอันนี้ทุกคนรู้คราวนี้คำถามคือเราลองหาค่า n สิครับว่า n เนี่ยมันสามารถเป็น เลขอะไรได้บ้างนะครับเราลองสมมุติค่าดูนะเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะตัวอย่างเช่น อ่ะ n เป็นเลขสองนะครับสองคูณศูนย์นะครับมันก็ได้ศูนย์นะครับ n เป็นเลขห้านะครับห้าคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์หรือเป็นติดลบบ้างก็ได้ครับ n จะเป็นลบสามนะครับลบสามคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์นะครับหรือเป็นเลขศูนย์ก็ได้ครับ n เป็นเลขศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์จะสังเกตว่านะครับ ค่าของคำตอบเนี่ยมันเป็นไปได้ทุกคำตอบเลยเท่าที่เราจะนึกได้นะครับอ่ะเราก็จะเขียนบอกไปนะครับอันนี้ค่า n นะครับ มีหลายคำตอบแล้วกันนะครับค่า n มี หลายคำตอบนะครับสังเกตไหมครับ n สองส่วนที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันขัดแย้งซึ่งกันและกันนะครับตรงส่วนสองส่วนนี้อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันขัดแย้งกันดังนั้นนะครับใน กรณีที่สองนะครับเราก็จึงสรุปว่านะครับมันเป็นเท็จนะครับเป็นเท็จเพราะค่า n นั่นเองนะครับ จากการพิสูจน์ทั้งสองกรณีนะครับ เราก็ได้จะสรุปเลยว่าศูนย์ไม่สามารถเป็นตัวหารหรือเป็นตัวส่วนของเศษส่วนได้ แต่มันจะมีบางกรณีที่เราแก้โจทย์หรือสมการนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันออกมาอยู่ในรูปของ c ส่วนศูนย์ถ้าอยู่ในรูปนี้นะครับเราควรใช้คำตอบในลักษณะใดนะครับจึงจะถูกต้องนะครับก็เป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับว่าถ้ามันอยู่ในรูปของ c ส่วนศูนย์เราจะใช้คำว่าไม่นิยาม นะครับ แทนคำตอบที่ได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้ ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ